ก่อนไปทำงานนะคะ ก็เตรียมตัวเรียบร้อยแล้วก็มาเสริมภูมิคุ้มกันนะคะ ก็เตรียมตัวไปรบกับเชื้อโควิด นะคะไอเชื้อโควิด อันนี้ก็จะเป็นน้ำว่านหางจระเข้พันธุ์บาบาเนนซิสนะคะ มีฤทธิ์ในการฆ่าเชื้อนะคะ แล้วก็ลดการอักเสบนะคะ จะหมดขวดแล้วนะคะ น้ำว่านก่อน1แก้วนะคะ ต่อไปนูทริก้านะคะ อันนี้ก็มีเบต้ากลูแคนนะคะ เห็ดหลินจือสีแดงนะคะ ถั่งเช่าโสมสกัดนะคะ แล้วก็มีส่วนผสมอย่างอื่นอีก ก็ตัวนี้จะมีฤทธิ์ในการฆ่าเชื้อ แล้วก็เสริมภูมิคุ้มกันเหมือนกันนะคะ ก็เพิ่มกำลังเข้าไปอีกนะคะ ก่อนออกจากบ้านก่อนไปทำงานนะคะ ก็ต้องเสริมภูมิคุ้มกันให้ตัวเอง อันนี้เจลแอลกอฮอล์นะคะ หอมมากเลยนะคะ ก็ฆ่าเชื้อป้องกันเชื้อโควิดนะคะ ก่อนออกจากบ้านก็ดูแลตัวเองเยอะขึ้นนะคะ หน้ากากนะคะ พร้อมออกไปต่อสู้กับเชื้อโควิดนะคะ นี่ ทำงานยุคใหม่นะคะ ต้องไปสภาพนี้นะคะ โอเค สวัสดีค่ะ อย่าลืมเสริมภูมิคุ้มกันต้านโควิดกันนะคะ ป้องกันตัวเองไว้ดีที่สุดค่ะ ธรรมชาติให้ทุกคน ให้ที่สิ่งที่ธรรมชาติให้ทุกคนมานะคะ ก็คือภูมิคุ้มกัน ดูแลมันนะคะ เราจะได้พ้นจากเชื้อโควิดนะคะ สวัสดีค่ะ